สวัสดีครับ คลิปที่สองจุดนี้เป็นจุด ชมค้างคาว บินออกจากถ้ำเจ้ารามนะครับผม ขณะนี้เริ่ม ฝูงแรก เริ่มบินออกจากถ้ำแล้วนะครับ เห็นไกลๆนะครับนน เห็นไกลๆครับ เริ่มจะฝูงใหญ่แล้วครับ เวลาประมาณนี้ทุกวันนะตามฤดูกาลนะครับ ฤดู ฝนฤดูหนาว อันนี้เริ่มเข้าฤดูร้อน เวลาก็จะจะเคลื่อนไปตามการ ตกของพระอาทิตย์เนี่ย พระอาทิตย์ตกเร็วก็จะออกเร็วนะครับ โอ้โห ตอนนี้เป็นฝูงกลุ่มแรกๆที่ออกมานะครับ ยังยังไม่เป็นเป็นฝูงใหญ่ ถ้าฝูงใหญ่ออกมาก็จะ เป็น ต่อเนื่องกันนะเป็นรำเป็นลำนะฮะ เริ่มออกมาเยอะแล้วครับ <coughs> เนี่ย ซึ่ง ถ้ำเจ้ารามที่เรามาชมค้างคาวออกจากถ้ำนี้ก็เป็นถ้ำที่ พบค้นพบองค์หลวงพ่อพระศิลา ที่ประดิษฐานที่วัดทุ่งเสลี่ยมนะ ซึ่งได้อัญเชิญออกจากถ้ำไปตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เราจะซูมนะ ซูมไม่เห็นชัดๆ โอ้โห บินผ่านหน้ากล้องนะบินต่ำมากครับวันนี้ วันนี้ค้างคาวบินต่ำมากเลยครับ บินผ่านหน้ากล้องเลย โอ้โหบินผ่านหน้ากล้องวันนี้บินต่ำมากอะ โอ้โห บินต่ำครับ นี่เราใช้กล้องซูมนะ โน้ตอัลตร้า ยี่สิบ ห้าจี โน้ตยี่สิบ อัลตร้า ห้าจี สวยงามมากครับวันนี้ โอ้โห นี่ก็เป็น โอ้โห สวยงามครับวันนี้ โอ้โห มาทีเดียวสองเส้นเลย มาทีเดียวสองเส้นเลยครับ อ๋อ นี่เป็นฝูงใหญ่ กลุ่มใหญ่เลยครับ ไม่ขาดมาต่อเนื่องเลยครับ อันนี้คือ กลุ่มใหญ่ๆเลย กลุ่มแรกๆก็จะออกมาทีละชุดทีละชุด อันนี้เป็นมา ไม่ขาดสายเลยครับ อื้อหือ สวยงามมากครับวันนี้ โอ้โห ได้ยินเสียงปีกกระพือเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห สวยครับ อันนี้สวย <coughs> จะมีเหยี่ยวด้วยนะครับเนี่ย ตัวใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ย จะเป็นเหยี่ยวที่คอยจับค้างคาว นะเห็นที่บินโฉบเฉี่ยวตัวใหญ่ๆนะ นะฮะ ตัวใหญ่ๆที่เราเห็นนะจะเป็นเหยี่ยวนะฮะ คอยโฉบ อ่า ค้างคาว นั่นนะครับ ตัวใหญ่ๆนะฮะ จะเป็นเหยี่ยวนะฮะ พระอาทิตย์เริ่มอัสดงนะฮะ แสงสีทองเริ่มมา
แม่แปมโอ้ น้องไปก่อนเด้อบ่เบ็ดรถอย่างหัวอยู่สี่แยกนั้น
อืมอืม
ตู้ไปกับตู้ปอบ่
อืม
แยกแยกอะไรเลย วัน
ยังทยอยออกมาเรื่อยๆนะฮะ บางวันเป็นชั่วโมงกว่าจะหมด หรืออาจจะ มืดจนไม่มีแสงจนเรามองไม่เห็นนะ ถ้าเป็นฤดูหนาวนี่มันจะมืดเร็วนะ บางทีค้างคาวยังออกไม่หมด ก็ จะหมดแสงซะก่อน
เนี่ย โอ้เนี่ย ต้องออกไป บอกรถไฟ บอไฟ แต่พ่อจะเอา
มาอีกหนึ่งฝูงใหญ่นะครับ โอ้ยัง อีกเยอะนะครับกว่าจะหมดทยอยออกมาเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ